Hello everybody สำบายดีพี่น้องสวัสดีจ้า Hello 大家好 อยากกินโตเบลาล่ะ Today my name is Bella วันนี้มีชื่อว่าเบลล่านะคะ มาสไตล์นี้ก็ชื่อว่าเบลล่าจ้ะ กินยำวุ้นเส้นจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้า วันนี้งามบ่คะวันนี้สวยไหมคะ วันนี้ไม่ใส่แว่นค่ะ วันนี้วันนี้ตั้งใจไม่ใส่แว่นนะคะ โชว์ความสวยเต็มที่เลยค่ะ มาด้วยจ้า อืดหมดแล้วมั้งยำวุ้นเส้นจ้ะ Today I have noodle noodle salad salad 今日食啊米線，呃米米線粉絲沙律，今日食粉絲沙律啊，嚟食啦，มาจ้า อืม รสจัดมาก จี๊ดจ๊าด สะใจ เผ็ด เปรี้ยว รสชาติกำลังดี อืม แก้มเบียร์คือสิแซ่บเนาะ แก้มดิบแก้มกับเบียร์มันน่าจะอร่อยนะ มาจ้า 我今日叫咗啤拿，我咁靚，梗係叫叫嗰啲啤拿啦。今日我靚唔靚女啊？平時見到啊 Lulu 啊，見到金婆婆唔靚女啊。今次俾你見下靚一靚我啦，個我啦嚇。有啲人話咧，出嚟唔靚啊，想睇啲靚，而家整咗靚樣俾你睇啦，而家。ก็บางคนจะบอกว่าแม่ใหญ่ทองม้วนก็ไม่สวยอ่าลูลูก็ลูซี่ก็ไม่สวยนะคะ ทีนี้ก็จะมาทำให้ดูแบบสไตล์สวยๆจ้า ถูกใจไหมล่ะทีเนี้ย ถูกใจไหมล่ะทำให้ถูกใจในเนี่ย สวยไหมล่ะเนี่ยวันเนี้ยสวยไหมล่ะวันเนี้ย เดี๋ยวรออีกสักสองเดือนจะไปย้อมผมเป็นสีสีแดง จะย้อมผมสีแดงจะเอาไว้อีกสักสองเดือนก่อน我諗住等多兩個月咧，我就染得頭髮，我就染咗紅色噶啦，突出啲啊，染咗紅色就唔同名噶啦。
ย้อมไม่ผมสีแดงก็ชื่อก็จะไม่เหมือนกันแล้วนะคะ มีหลายชื่อจะออกมาหลายสไตล์หลายแนวก็หลาย ก็หลายชื่อนะคะ แซ่บแซ่บยำวุ้นเส้น รสจัดจ้านมากเลย 好食啊！粉絲沙律。Come on, come to eat with me. Come on, come on. Spicy, sour, salty, sweet. Very yummy. แซ่บหลายพี่น้อง พยายามลดน้ำหนักจ้าวันนี้ลดจะพยายามลด เนี่ยวันนี้เป็นวันที่สามแล้วที่ลดน้ำหนักนะ ก็จะกินพวกยำ จะกินข้าวไปสัก จะกินข้าวไปหน่อยนึง กินข้าวไม่เยอะจ้ะ เดี๋ยวจะหาเจ้าก็จะกินยำ เมื่อเช้าไม่ได้กินอะไร เมื่อเช้าไม่ได้กินอาหารเช้า ตอนเย็นก็จะไม่กินอะไรนะคะ ตอนเย็นก็จะไม่กินจ้า ก็พยายามลดน้ำหนักนะคะ เพราะว่าอ้วนเกินจ้า น้ำหนัก น้ำหนักเจ็ดสิบหกกิโลอ๋อ我七十六公斤啊，大家。我要努力減肥啊！我食嗰啲誒，食少啲飯啦，食少啲誒，呢個係粉絲咧就唔肥噶，粉絲就唔肥。如果我平時食米線咧，米線就會肥噶啦。呢個食食得多都唔會肥噶啦，粉絲啊。กินข้าวให้น้อยลง เป็นคนที่ว่าชอบกินขนมจีนใช่ไหมล่ะ ทีนี้ก็กินขนมจีนให้น้อยหน่อย พยายามทำน้ำยาขนมจีนนะ จะไม่ทำบ่อยใช่ไหมล่ะ กินพวกยำๆเนี่ย อย่างยำวุ้นเส้นเนี่ย เส้นเนี่ยมันไม่ มันไม่ทำให้อ้วนใช่ไหมล่ะ ทีนี้ก็กินได้จ้ะ แซ่บมาก อร่อย ยำใส่ลูกชิ้นแล้วก็หมูสับ แซ่บแซ่บ 好食啊！
อ่าเผ็ด spicy เนี่ยฉันใส่ฉันใส่วิกแล้วฉันไม่เหมือนใครนะฉันสวยกว่าใครนะ <laughs> ฉันใส่วิกแล้วฉันใส่เหมาะนะฉันใส่วิกแล้วฉันใส่แล้วฉันสวยอ่ะ 有啲人咧戴假髮戴都唔靚噶，但係我比較適合戴假髮，我戴咗出嚟係好靚噶。วันนี้หวยออกแล้วนะคะ ไม่ถูกหวยไหมคะ ไม่ได้ซื้อหรอกหวยไทยอ่ะ ซื้อแต่หวยฮ่องกง เย็นนี้ออกจ้ะ สามทุ่มครึ่งหวยออก เอามารอลุ้นกัน หวยไทยไม่ได้ซื้อจ้ะหวยไทยไม่ไม่ได้ฝันไม่อะไรเลย อ่ะ เผ็ดเผ็ดเผ็ด very spicy เผ็ดจี๊ดจ๊าด อืมเผ็ด好辣啊！鹹酸辣少少甜，好辣啊！
เผ็ด ใส่พริกเยอะ โอ้ย น้อย เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้ว กินคำน้อยๆหน่อย เผ็ดโพด เผ็ดกำลังกิน อ่าเผ็ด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  โหลากโหลาก Very yummy, everybody. Come on, come to join with me. อ่า อันนี้คือน้ำชา น้ำชาจ้ะอันนี้คือน้ำชานะคะ โอ้ยเผ็ด มะเขือเทศ โอ้ยทั้งแซ่บทั้งเผ็ด 又好味又辣，要食要想食啊！又唔想停喎，辣得你係唔想停噶。出晒汗啦而家，辣到飆汗。
กินมะเขือเทศให้หมดก่อน โอ้ยเผ็ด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  โหละโหละ โอ้ย โอเค กินหมดแล้วจ้า กินหมดแล้วจ้ะ เหลือแต่เครื่อง ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า ก็จะอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันจะเข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ดูแก้เครียดไปจ้ะพี่น้อง คนทำคลิปก็ทำแบบแบบแก้แก้เครียดนะ คนทำคลิปก็ทำแบบแก้เครียด คนเข้ามาดูก็ดูแบบคลายเหงาคลายแก้แก้เครียดนะจ๊ะ เป็นอะไรแบบคลิปที่ว่าธรรมดาธรรมดาทำแบบ ตลกมั่งแนวสนุกสนานมั่งแนว อะไรก็แล้วแล้วแต่นะคะทำกับข้าวมั่งอะไรก็แล้วแต่ ใครที่ชอบดูก็ชอบดูคลิปไหนก็ติดตามคลิปนั้นแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า จอยกินนะตายค่ะบ๊ายบาย